ตัดกระสอบ เฮ้ยพี่เขาส่ง emoji mini heart มา ใครรออยู่ไหมเอ่ยสำหรับรายการ PDK 59W ครับพี่ เสื้อขาวแฟชั่นนะจ๊ะพี่นะ เอามาเปิดให้แล้วไปคุยมาให้เลยเมื่อกี้ใช้คำว่าไปคุย ไปขุด ไปหา
ไปจุ่ม
ไปจุ่มมา โอเค ขออนุญาตโชว์ได้เลยโชว์เลยนะ เนาะ
ใช่
นะ
ฮะ
นะ <laughs> เนี่ยงานน่ารักมากพี่ พี่เอมใครนะ มีพี่เอมกับพี่อะไรนะเมื่อกี้ที่ขอดูรายการ 59W น้องมาเปิดให้แล้วนะจ๊ะพี่นะ น้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอน มีใครสนใจไหม
อือหือ
ตอนนี้ไอ้มีหลังบ้านปักราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,900 บาทนะจ๊ะ 2,900 บาท เสื้อยืดชาย ถ้ายืดชายตอนนี้จะมีว่างเป็นตัวอเมริกาเนาะเป็นงานอเมริกาใช่ไหมเป็นงานป้ายหมีเนาะ เนาะ
ใช่จ้ะ
เนาะ <laughs> โอเคครับ
หยอกหยอกกันค่ะของพี่เขา งง
เว้ยนี่อะไรซาร่า
รู้อยู่ที่ข้อป้ายห้อย
ยูนิโคลป้ายห้อยก็มีออก อันนี้ให้ดูซาร่าด้วย
เอาปู
ให้ดูซาร่าด้วย
อุ้ยกอดี้ โอ้ยไปเลย
เนี่ยพี่ ข่าวคือข่าวจั๊วนะข่าวสะอาดเอาจริงๆอย่างที่น้องบอกเลยงานจีนนะพี่ยิ่งเป็นป้ายแพนด้าอย่างแรกเลยที่เปิดกระสอบมาคืองานสะอาดมาก
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก อุ้ยตัวนี้น่ารัก
ถ้าแจ้งตามตรงเลยเหมาะกับงานขายช่องทางไหนบ้าง ถ้าลงตลาดก็คือเตะตาพี่เตะตาลูกค้าแน่นอนวิ่งแซงทุกป้ายแน่นอนถ้าเกิดเป็นงานลงตลาดนะพี่นะ ด้วยความที่ผ้าสะอาดแล้วหนึ่ง ผ้าสะอาดสีผ้าสวย เห็นสีที่แบบเขาไม่เหมือนกันแบบนี้มันมีขาวหลายประเภทนะพี่นะ ที่โชว์อยู่ก็จะมีเป็นขาวครีมขาวโอโม่ ขาวจั๊ว นี่เลย อันนี้อะไรอ่ะตัวเดียวกัน
โอ้ตัวนี้
มาแล้วไง
อุ้ยหกหมดแล้วหกหมดแล้ว เนี่ยพี่มีแต่งานน่ารักงานสวยๆต่อเต่า30มาแล้วครับพี่โชติกา ขอบคุณมากครับพี่ อุ้ยนี่เป็นงานปักก็มีพี่ เป็นงานปักก็มี เพิ่งพูดถึงงานปักเมื่อกี้ปักนิดเดียวผมยังว้าวมากขนาดนั้นแล้วดูตัวนี้ แล้วดูงานปักตัวนี้ โก้อะบอกเลยว่าโก้อะ โก้จริงๆ แต่ เนี่ยอุ้ยตรงนี้ตัวนี้เป็นงานปักแขน ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย ตอนนี้รีวิวไม่ว่างแล้วนะจ๊ะพี่
แบต
ย้ำอีกทีหนึ่งตัว 59W นะพี่เสื้อขาวแฟชั่นราคาเพียงใช้คำว่าเพียงคนนี้ใช้คำว่าเพียงเลย 2,900 บาทเท่านั้นพี่ ตอนนี้กระสอบรีวิวไม่ว่างแล้วเสร็จพี่โชติกาวันนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีว่างเป็นกระสอบใหม่เลยใครอยากรับกระสอบใหม่พิมพ์ดอเด็ก30เข้ามาดอเด็ก30นะพี่นะใครนึกภาพไม่ออกงานจอบประมาณไหนอย่างที่น้องรีวิวนี่เลยงานจอบประมาณที่น้องรีวิวนี่เลยนะพี่นะ บอกเลยว่ามีแต่งานสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานปักงานสกรีนก็มีให้ลุ้นพี่ งานข่าวแฟชั่นใช่ไหมงานสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปไวเลยพี่ขออนุญาตไปไวเลย หกหมดแล้ว ใครสนใจรายการไหนไหมจ๊ะพี่สามารถสอบถามให้มินได้เลยนะ ดูรายการไหนไหมดอเด็ก30พี่เข้ามาขอบคุณมากครับพี่รับลูกใหม่เนาะ ขอบคุณมากครับ อยากดูตัวไหนสนใจรายการไหนสอบถามเข้ามาได้เลยพี่ สอบถามเข้ามาได้เลย
ดอ30ยังได้เรื่อยๆเลยตัว
กี่กิโลคะตัวนี้จะเป็นงาน45กิโลครับพี่ยังออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะพี่นะสำหรับลูกใหม่ดอเด็ก30ครับพี่ งาน45กิโลจำนวนตัวน้องตีให้ประมาณ250บวกลบโดยประมาณนะพี่250บวกลบโดยประมาณเลยหารให้หน่อย250หาร2,900ฮะ ถูกแล้วนี่
อืม
ใช่
<laughs> ค่ะตกใจ
ต้นทุน1ตัวตกตัวละ12บาทเท่านั้นพี่ ตกตัวละ12บาทเท่านั้น เอาจริงบ้าพ่อค้าแม่ค้าที่แบบ ซื้อแล้วไปก็คงไม่ขายแบบตัว15 16อะไรเงี้ย29 39 49งานหัวคัดหลักร้อยได้พี่บอกเลยขายงานหัวก็คืนทุนแล้ว งานหัวคัดขายได้ก็คืนทุนแล้วพี่ แล้วกลางกับหางหางใช่ว่าจะทำราคาไม่ได้นะพี่นะ กลางผ้าที่นี้หมายความว่า อาจจะเป็นงานที่แบบ สีพื้นหน่อย อาจจะไม่มีลายสกรีนลายปักอะไรเงี้ยพี่ แต่สามารถทำราคาได้เหมือนกันน้องบอกเลย โอเคเพื่อความสบายใจของลูกค้าเรามาพูดถึงเรื่องตำหนิเสียซักซ่อมกัน ตำหนิเสียซักซ่อมนะพี่นะงานเสื้อยืดสีขาวเนาะไม่ใช่งานเสื้อสีขาวขออภัย งานเสื้อขาวแฟชั่นพี่ส่วนมากงานเสื้อขาวอะก็ ตำหนิส่วนมากจะเป็นคราบเหลืองคราบดำอะไรเงี้ยพี่จะสามารถซักทำความสะอาดได้ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผงซักฟอก
ก็อะไรนะ
ผงซักฟอก
ของเวียดนามอ่ะ
นี่งานป้ายห้อยก็มี
ใช่
ผงซักฟอกประเภทหนึ่งแล้วกันอาซองสีชมพูไม่บอกชื่อ
ปีเตอร์เวียดนามอ่ะ ไม่รู้หรอกคนไทย
สำหรับซักผ้าขาวนะพี่
บอกว่าขอดูรวม แฟชั่นผ้าทวิต
รวมแฟชั่นผ้าทวิตเปิดไปเมื่อเช้านี้เลยจ้ะพี่ งานรวมแฟชั่นผ้าชวิต
ไปดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลย
เปิดไปเมื่อเช้านี้เลยนะพี่นะ สามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้เมื่อเช้านี้เลย หกหมดแล้ว
จานใช้สไลด์
พี่สายโรนี่ดอเด็ก30ขอบคุณมากครับผมออเดอร์มาได้เรื่อยๆเลยนะพี่นะดอเด็ก30ออเดอร์มาได้เรื่อยๆเลย อู้นี่เป็นงานปักแจ่มๆเลยพี่ เป็นงานปักแจ่มๆทั้งนั้นเลย โอเคเราพูดถึงตำหนิให้ลูกค้าฟังแล้วถ้าเกิดตัวไหนเราเจอคราบเหลืองเดี๋ยวเราโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยนะ เนาะ เดี๋ยวเราโชว์ตำหนิให้ลูกค้าดูเลยถ้าเกิดเจอเดี๋ยวแอดมินโชว์ให้ดูเลยนะพี่นะ ใจเย็น เนี่ยพี่อุ้ยมีแต่งานสวยๆมีแต่งานสวยๆ ออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
อันเมื่อกี้ ลูกหลานคนใหญ่คนโตนะพี่
อะไร
เพราะว่ามีเส้นสาย
อะไร
ดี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 
เมียว
คอบวม โทษนะ
มีไหมพรมแขนสั้นไหมคะตอนนี้จะมีเป็นตัว ไหมพรมบางเนาะตัว 5L ยังมีว่างนะจ๊ะพี่ พี่นัทยา
อ่ะประมาณ
อะไรเอ่ยโอเคมาแล้ว เนี่ยพี่
นิดเดียวซักออกได้
ตำหนิประมาณนี้น้องโชว์ให้ดูตำหนิจะเป็นคราบเหลืองประมาณนี้ สามารถใช้ผงซักฟอกได้หรือผงซักฟอกอีกแล้วผงซักฟอกหรือว่าจะเป็นน้ำยาที่ทำความสะอาดผ้าขาวเฉพาะจุดนะพี่นะในแอปส้มมีขาย บอกเลยว่าใช้ดีพี่ป้ายนิดเดียวออกแล้วเป็นคราบเหลืองแบบนี้นะพี่นะตำหนิประมาณนี้เลย แต่อาจจะติดมาไม่เยอะพี่เท่าที่โชว์มาตอนนี้ก็เกินครึ่งกระสอบแล้วเดี๋ยวเจอตัวไหนอีกเราโชว์ให้ดูเลย
เราเพิ่งเจอเราก็เลยเพิ่งโชว์
ใช่เราเพิ่งเจอเราก็เลยเพิ่งโชว์ ไม่ใช่ว่าเราข้ามนะพี่นะอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดเราเจอตัวไหนเดี๋ยวเราโชว์ให้ดู ไซส์อะไรคะจะเป็นงาน คละไซส์นะจ๊ะพี่มียืดหญิงไหมเอ่ย
และอันนี้น่ารักมากที่พี่เซนถืออะ
ยืดหญิงตัว 3SV ใช่ไหมจ๊ะ เสื้อขาวแฟชั่นเน้นคอปกคอบัวออกป้ายอะไรเยอะสุด
นี่ <laughs> คอวัวเยอะอยู่นะ
ใช่ไหมพี่ตัว แพนด้าสามารถลุ้นได้พี่เอม ตัวแพนด้าลุ้นได้
ที่จับมาเมื่อกี้เยอะอยู่นะ
ใช่เท่าที่จับมาก็คือแบบเยอะมากพี่ตัวแพนด้า 3SV ตอนนี้ว่างกี่กระสอบจ๊ะ โอเคยืดหญิงตอนนี้ยังมีนะจ๊ะพี่ ยืดหญิงยังมีนะจ๊ะ ไปแบบอื่นได้ไหมคะได้ครับพี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตโชว์อีกนิดหนึ่งนะพี่นะ มีสเวตเตอร์เกาหลีคอกลมไหมคะสเวตเตอร์เกาหลี
งานแบบอื่น
เฮ้ยตัวนี้สวยแน่
เอาตอนนี้ของหมดครับพี่ถ้าเกิดเป็นงานเกาหลีเนาะถ้าเกาหลีตอนนี้จะมีเป็นงาน hood อย่างเดียวเป็นตัวป้าย YC เลย ถ้าคอกลมตอนนี้จะมีตัวบลูมีไหม จะมีตัวโกดแล้วก็ตัว KWE ก็ยังมีนะพี่นะ ถ้าเป็นงานคอกลม จะเป็นงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาก็มีเหมือนกันจะเป็นป้ายหมีของเรา โอเคขออนุญาตโชว์บนราว โอเค
รอ30มาเลย
ยังออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่สำหรับดอเด็ก30หนองคายค่าส่งเท่าไหร่คะ หนองคายค่าส่งจะอยู่ที่ประมาณถ้าลูกเล็กนะพี่ ลูกเล็กลูก45โลก็จะอยู่ที่ประมาณ230พี่ประมาณนั้น ถ้าลูกใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ400ประมาณนี้เลย หรือสามารถสอบถามหลังบ้านได้เลยพี่ ใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะเรามีขนส่งด่วนให้เป็นขนส่งลาล่ามูฟพี่สั่งสินค้าวันนี้พี่สามารถรับสินค้าได้วันนี้เลยจะส่งให้วันนี้เลยนะพี่นะ แต่ก็ค่าจะส่งก็จะขึ้นอยู่ตามสภาพการจราจรพี่ แม่แนะนำให้ส่งเที่ยงแล้วก็ส่งช่วงเย็นนะพี่นะเป็นช่วงบ่ายๆบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3อะไรอย่างงี้ เผื่อลูกค้าบางคนแบบ ก็มีตังค์
ใช่เขามีพอใจไง
ก็รวย
หรือว่าอยู่จังหวัดไหนสามารถสอบถามได้เลยพี่เดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านส่งเรทค่าส่งแต่ละคนส่งให้เลย ประมาณนี้พี่ประมาณนี้ฝากไปด้วย PDK 59W นะพี่นะกับราคา 2,900 บาท 2,900 บาทเท่านั้นพี่จำนวนตัวน้องที่ให้ประมาณ 250 ตัวบวกลบโดยประมาณ กระสอบรีวิวไม่ว่างแล้วตอนนี้ยังมีว่างเป็นกระสอบใหม่ที่ยังสามารถออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยพี่ดอเด็ก 30 ที่พิมพ์เข้ามาได้เลยสำหรับใครอยากรับกระสอบใหม่นะพี่นะ เปลี่ยน